สวัสดีครับ วันนี้พี่ขออนุญาตใส่ หน้ากากอวตาร เริ่มที่คนแรกเลย มีน้องๆถามเข้ามาเกี่ยวกับอันหลายเรื่องเหมือนกัน ถ้าย้อนเวลาไปช่วงที่เหลือหนึ่งปีก่อนสอบ TCAS อยากจะปรับปรุงส่วนไหน
อยากจะบอกตัวเองว่าไปยื่นรอบหนึ่ง <laughs> เพราะว่าด้วยความที่ว่าอันน่ะเก็บพอร์ตมาเยอะมากๆ แล้วก็ เหมือนณวันนี้ที่แบบการสอบมันค่อนข้างมีปัญหาเรื่องโควิด แล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นการจัดสอบหรือว่าแบบตัวข้อสอบที่เปลี่ยนไป ตัวเนื้อหาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคิดกับตัวเองข้างในใจมากกว่าว่าทำไมถึงวันนั้นเราไม่ตัดสินใจที่จะเอารอบหนึ่งไปควบกับรอบสามด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้มันก็ยังมีแบบความค้างคาใจอยู่ เพราะว่ารามาเปลี่ยนรับเป็นรอบหนึ่งเจ็ดสิบคนนะคะแล้วรอบสามจากร้อยหกสิบกว่าเหลือแค่ร้อยเก้ามันเหมือน
อืม
โอกาสมันไปเน้นที่รอบหนึ่งมากกว่า ก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เหมือนถ้าเราย้อนเวลากลับได้ก็อยากจะกลับไปยื่นรอบหนึ่งอะค่ะ
อืม อย่างนั้นก็ขอให้โชคดีกับเส้นทางที่เลือก เออโอเค
สาธุค่ะ
จากน้องณัฐวดี ถ้าพี่อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะ เวลาเราพักทีไร จะรู้สึกผิดกับเวลาที่ผ่านมาตลอดเลย ทั้งๆที่ให้อ่านต่อตอนนั้นก็อ่านไม่ไหวแล้ว
อืม
ทำยังไงให้เลิกรู้สึกหน่อยคะ
อ๋อ คือถ้าอย่างเป็นอันอันจะรู้สึกว่าเวลาที่เราอ่านอยู่เราก็ต้องเต็มที่กับตรงนั้นมากๆ ถ้ารู้สึกว่าอันรู้สึกเต็มที่แล้วบางทีอันก็มีแบบไม่ไหวเหมือนกัน รู้สึกว่า เอ้ย สมองเรารับไม่ได้แล้วนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันก็มีพักดูละครดูอะไรบ้าง อันรู้สึกว่าพยายามไม่เครียดกับตัวเอง เพราะว่าวันนี้เราเต็มที่ที่สุดแล้ว เราไม่สามารถยัดเข้าอะไรเข้าไปได้มากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่าพารานอยตัวเองมาก คืออันน่ะเคยเป็นอยู่ช่วงนึงคือพารานอยที่ตัวเองนอนเยอะ แบบเหมือนเรานอนเยอะจนเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ก็พยายามทำให้สองอย่างมันคู่ขนานกันไปได้ ก็ ถ้าเราง่วงก็นอน แล้วก็แบบเวลาอ่านก็พยายามเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียดายเวลาค่ะ
พี่ๆแต่ละคนมีวิธีทำให้ตัวเองมีสมาธิในการอ่านหนังสือยังไงเหรอครับ
อ๋อ ก็สำหรับอันนะ อันจะนั่งสมาธิเช้ากับเย็นค่ะ
อือหือ
แบบการมีสมาธิในห้องสอบเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าเราจะมีความรู้ติดหัวมากขนาดไหน แต่ถ้าณวันนั้นเราไม่มีสติแล้วเราลนลานทุกอย่างมันก็พังหมดอะค่ะ ที่เตรียมมาทั้งหมด แล้วก็บางทีอันจะ ใช้แอป Forest อะค่ะ ปลูกต้นไม้ระหว่างอ่าน หรือไม่ก็ใช้นาฬิกาจับเวลา หรือไม่ก็เอาโทรศัพท์อะค่ะ เข้ากล่อง Lock and Lock Tupperware แล้วก็วางไว้ มันจะได้
อืม
มีความยากในการเข้าไปหยิบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้ไม่มีไฟเลยค่ะ ทำยังไงดีคะ ขอกำลังใจด้วยนะคะ ปลอพี่ๆ น่ารักกันมากๆ สู้ๆนะคะพี่ๆ
ก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจดีๆมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ อันอยากจะบอกว่าทุกวันนี้บางทีอันก็มีช่วงที่รู้สึกนอยหรือช่วงที่รู้สึกว่าเกินความสามารถของเราหรือเปล่า แต่ว่าพอหนูกลับมาคิดอีกอยู่ดีๆก็เรามีโอกาสอีกแค่เดือนครึ่ง ถ้าสมมติว่าเราไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ แล้วเราจะมาเสียดายทีหลังมันย้อนกลับมาไม่ได้แล้ว อยากให้ทุกคนทำตรงนี้ให้เต็มที่ แล้วก็อย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตว่าเราจะติดหรือไม่ติด แค่ขอให้ใส่ให้สุดที่เรามี แล้วก็คิดไว้ซะว่าทำเพื่อแบบอนาคตของตัวเองอีกทั้งชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ
จากน้อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ คนนี้นี่คือเป็น
พี เอ็ม
คนนี้นี่คือเป็นแฟนคลับ
พี เอ็ม สองจุดห้า
มาหลายปีมากนะทำไมพี่กัปตันอันถึงชื่อว่าอัน
<laughs> ถ้าแบบเล่าแบบเท้าความเลยก็คือที่บ้านอันทำธุรกิจเกี่ยวกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะ พ่อแม่ก็เลยอยากตั้งลูกชื่อที่เกี่ยวกับข้าว ซึ่งคำว่าต้นข้าวเนี่ยคือมีลูกพี่ลูกน้องใช้ไปแล้วค่ะ ก็เลยไปแบบหาภาษาต่างประเทศ ซึ่งอันเนี่ยแปลว่าข้าวในภาษาบาลี คือมันมีคำว่าอันกับอันนา ซึ่งอันน่ะคือชื่อผู้ชาย ส่วนอันนาคือชื่อผู้หญิง แต่ว่าแม่บอกว่าอันนามันยาวไป แล้วก็แบบอันมันเท่อะค่ะ
อืมนั่นก็เป็นที่มาของชื่อนะครับ น้องคนนี้ถามมาบอกว่า สมมุติกัปตันมีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าอยากไปคณะนี้ มหาลัยนี้ แต่ที่บ้านไม่เข้าใจ เราจะอธิบายยังไงให้เข้าใจ
อันก็เคยมีเพื่อนที่แบบเป็นอย่างนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าอันอยากจะบอกว่าหนึ่งอย่างที่เราต้องทำคือพิสูจน์ให้ที่บ้านเห็นว่าเราต้องการจะเข้าคณะนี้จริงๆ แล้วเราก็มี passion มีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าแบบเราสามารถมีความสุขกับคณะนี้แล้วก็อาชีพในอนาคตของเราได้ แล้วก็ถ้าเขาแบบเป็นห่วงเรื่องว่าอนาคตเราจะแบบหาเลี้ยงตัวเองได้ไหม พยายามหาอะไรมาพิสูจน์มาพิสูจให้เขาดูว่าโอเคแบบมันมีเส้นทางของมันนะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้นะ แล้วด้วยความที่ว่าเรารักแล้วมี passion ทางเนี้ย เราสามารถไปได้ดีในทางนี้แน่นอนค่ะ
ก็คือต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะ
ใช่ ความชัดเจนในตัวเองมันน่าจะสำคัญที่สุด <laughs> แบบถ้าเราแบบสับสนกับตัวเองมันก็น่าจะอ่านหนังสือลำบากด้วยอะค่ะ
อ๋อโอเคครับผม อืมน้องท็อปปี้ ตอนนี้พี่ๆทั้งสี่คน เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ ปลอเลือกคำถามนี้หน่อยค่ะ โอเคเลือกแล้วอ่ะ
<laughs> ก็สำหรับอันนะคะ ตอนนี้อันก็จะทำเป็นข้อสอบเก่า อันเริ่มทำพวกแบบข้อสอบเก่าอังกฤษสังคมเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มทำข้อสอบเก่าหมดแล้ว แล้วก็พยายามจะเก็บคะแนนไว้เป็น record ตัวเองก่อนว่า เราจะได้คะแนนมาเท่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ลองคำนวณคะแนนกสวทดูว่าถ้าสอบจริงแล้วอ่ะคะแนนเราจะถึงรามาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบทำอย่างเงี้ยเยอะๆ แล้วก็ทบทวนอยู่ตลอด แบบเหมือนเอาเนื้อหามาลื้อๆๆให้มันแบบยังคงจำอยู่ในหัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำโจทย์เยอะๆค่ะ แบบทำโจทย์นอกจากข้อสอบเก่าด้วย ไม่ว่าจะเป็นแบบหนังสือแบบที่ซื้อจากศูนย์หนังสือจุฬาแบบไฟล์ข้อสอบต่างๆในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ อันก็ทำหมดเลยที่แบบสามารถทำได้ค่ะ
น้องเบญจวรรณไอดอลของแต่ละคนคือใครบ้างเหรอคะ
โห คือหนูอ่ะไม่ได้แบบมีใครเป็นไอดอลเป็นจริงเป็นจังด้วยความที่ว่าตอนนั้นเหมือนมีอาจารย์คนหนึ่งเคยบอกหนูว่าแบบไม่ต้องไปยึดตามใครหรอกแบบเป็นเราที่เป็นเราที่ดีที่สุดดีกว่าแบบพยายามเป็นเราที่ดีที่สุดแต่ว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าหนูชอบแบบ ชอบคนที่มี passion ในตัวเองแบบหนูปลื้มรุ่นพี่หลายคนมากที่เขาแบบว่าแน่วแน่ในแนวทางแล้วก็แบบไปให้สุดในทางนั้นอะไรเงี้ยค่ะแอบตามแอบดูคนอื่นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเป็นไฟให้ตัวเองได้พอสมควรอะไรเงี้ยค่ะ
เวลาว่างหลังจากอ่านหนังสือพี่ๆทำอะไรกันบ้าง
โอ้ช่วงนี้จะเป็นกิน <laughs> เต้น TikTok แล้วก็ออกกำลังกายค่ะ แล้วก็มีแบบว่าบางทีก็ดูแบบละครที่เขาตัดมาใน YouTube แบบแค่แบบสี่นาทีสองนาทีอะไรเงี้ยคือดูไม่ได้ดูทั้งเรื่องแบบดูแบบพอรู้เรื่องพอเลยค่ะเหมือนหาอะไร entertain ตัวเอง แล้วก็ที่พยายามทำช่วงนี้คือทำ ไอ เอฟ ค่ะ มันคือการควบคุมน้ำหนักชนิดหนึ่งเพราะอันรู้สึกว่าคืออันชั่งน้ำหนักแหละ แล้วเรารู้สึกว่าเรามาไกลจากจุดเริ่มต้นเกินไปแล้ว <laughs> แล้วก็รู้สึกว่ายิ่งอ่านยิ่งกินยิ่งอ่านยิ่งกินก็พยายามจะกินให้เป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันเล่น TikTok ด้วยเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้อันไปเต้นที่ช่อง TikTok ของรายการบ้างแล้วกันนะครับ
Last Christmas, I gave you my heart.
น้องๆคนไหนที่ติดตามรายการแล้วก็เล่น TikTok อยู่ก็อย่าลืมไปกด Follow กันด้วย คำถามนี้จากน้องคิมซี นอกจากคณะเป้าหมายของตัวเองแล้ว เคยมีความคิดหรือสนใจในคณะอื่นไหมคะ
อืมสำหรับอันอันมีแบบหลายอยู่หลายคณะเหมือนกันที่อยู่ในดวงใจแบบถ้าไม่เข้าหมออันอยากเรียนนิเทศค่ะอันเคยไปทำแบบงานละครงานแบบพวกละครเบื้องหลังสสสละครเวทีแบบของโรงเรียนอะไรเงี้ยอันรู้สึกว่าทางนี้มันน่าสนใจแล้วมันก็สนุกมากๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าไม่เป็นนิเทศวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือพวกแบบจิตวิทยาอะไรเงี้ยค่ะเพราะรู้สึกว่าแบบออกกำลังกายมันมันเป็นเทรนด์ในอนาคตด้วยหรือแบบคนน่าจะได้หันมาออกกำลังกายกันมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ น้อง บี เอส ถามมาบอกว่าไม่มีไฟในการอ่านหนังสือ พอมี <laughs> ก็เบื่อง่าย มีสมาธิแป๊บเดียวแก้ไขยังไงดี
ก็สำหรับอันนะคะ เมื่อก่อนอันก็เป็นคนสมาธิสั้น ทำอะไรก็หยิบหยิบจับจับหยิบหยิบจับจับ ทำชั่ววิชาหนึ่งได้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็อ่ะเปลี่ยนอัน <laughs> ซึ่งหนูรู้สึกว่าเราก็พยายามแบบ concentrate กับตรงนั้นให้ได้เยอะๆ อะไรที่มันเป็นสิ่งเร้ากับเราหรืออะไรที่มันแบบเข้ามารบกวนสมาธิเราก็พยายามตัดออกไปให้เยอะที่สุด บางทีอันก็จะแบบว่าตั้ง passion ของตัวเองว่าโอเคถ้าสมมติว่าเราอ่านหนังสือสังคมได้ครบบทนี้ถึงบทนี้แล้วเราจะให้ตัวเองกินอันนี้ มันก็ช่วยเป็นอย่างนึงที่ทำให้เราแบบมีแรงบันดาลใจมากขึ้น แล้วก็อันจะพยายามคิดไว้อยู่เสมอว่าถ้าณวันนั้นที่ประกาศคะแนนออกมาแล้วอันหลุดที่คณะแล้วก็มหาลัยที่อยากได้แค่นิดเดียวอะค่ะ เราจะรู้สึกเสียใจแค่ไหนที่วันนี้เรายังไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่ค่ะ
อืม
ก็พยายามจะคิดอย่างนี้กับตัวเอง
กัปตันอันสแกนหนังสือหรือยังคะ
ค่ะ อ๋อ เวลาหนูซื้อหนังสือมาเป็นเล่มๆอะค่ะ หนูจะสแกนสแกนแล้วเอามาทำใน iPad แล้วก็มันสามารถทำได้หลายรอบ แต่ว่าอันไม่ได้แบบให้ไฟล์เพื่อนหรืออะไรเงี้ยค่ะ อันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์หนังสือ คือสแกนไว้เพื่อให้ตัวเองสะดวกสบายขึ้นเฉยๆ
อืม ถูกต้อง
มันพกง่ายอะค่ะ มีทุกอย่างแบบหนังสือไม่รู้กี่เล่มอยู่ใน iPad หมดเลย <laughs> มันก็สบายดีค่ะ
อืมอยากได้รูปพื้นหลังโทรศัพท์แบบพี่อันค่ะ
อ๋อ น่าจะมาจาก vlog หรือเปล่าคะ หนูไม่แน่ใจ เห็นมีคนไปเม้นอยู่เหมือนกัน แล้วหนูก็โป๊ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงสองนาทีนะคะ <laughs> หนูหนูลืมว่าหนูตั้งอันนั้นไว้ คือมันเป็นพื้นหลังที่แบบไม่ติดคณะอะไรเลยอะค่ะ
อืม
แบบ <laughs> เป็น
อืม
wallpaper แบบไม่มีอะไรคุณแบบไม่ผ่านการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้อันเปลี่ยนแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าอยากได้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่เด็กดีแบบเอาไปลงในเฟซอะไรอย่างงี้แล้วก็ไป save กันแล้วกันนะคะ
อ๋อได้ได้ครับ
ตอนนี้อันเปลี่ยนเป็นแบบเอาคะแนนแต่ละวิชาที่ตั้งเป้าไว้อะค่ะ มาใส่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 แล้วก็ตั้งเป็น wallpaper แทน
อื
ใช่
มเป็นการสะกดจิตตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ แบบนี่กลับไปอ่านเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นคำถามสุดท้ายละคำถามนี้ค่อนข้างยาวนะครับอยากฝึกฟิสิกส์ให้เก่งขึ้นต้องเริ่มยังไงคะตอนนี้จะขึ้นม
อ๋อ
ห้าแล้ว
จะเตรียมตัวเข้ามหาลัยในหลายๆวิชายังไงดีคะ ไปไม่ค่อยถูกทางเลยท้อมาก หลายครั้ง แต่ละวิชาควรเริ่มอ่าน เรียนพิเศษจะจบเนื้อหาภายในตอนไหน ถึงจะดีที่สุดล่ะคะ
จำได้ไหมเนี่ยคำถาม
อ๋อจำได้ค่ะ ก็ขอบคุณน้องก่อนเลย คือน้องคนนี้หนูรู้จักอะเขาแบบผ่าน Studygram คำถามแรกถามว่าเตรียมฟิสิกส์ยังไงใช่ไหมคะ ก็ตอนช่วงม
อืม
สี่ ขึ้นม ห้า อันทำฟิสิกส์ของอาจารย์กิตินัยอะค่ะ เดี๋ยวหนูแปะตรงนี้ ปริง มันเป็นหนังสือที่แยกบท แล้วก็เป็นหนังสือที่มีเนื้อหาอยู่ข้างหน้า แล้วก็เป็นโจทย์แบบฝึกหัดให้ทำ แล้วก็มีเฉลยละเอียด ซึ่งตอนนั้นอะอันเก็บอย่างเงี้ยมาตลอด ซึ่งทำให้อันรู้สึกว่าพอพื้นพื้นฐานมันแน่นนะคะ การที่เราจะไปต่อยอดหรือทำโจทย์ยากๆมันก็ทำได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ที่ถามมาว่าจะแบบวิชาต่างๆจะเรียนเนื้อหาจบตอนไหนใช่ไหมคะ ก็อันรู้สึกว่าจริงๆมันไม่มีอะไรตายตัวว่าควรจะแบบจบตอนไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันรู้สึกว่าอย่างแรกที่ต้องรู้กับตัวเองก่อนคือ ตัวเองเป็นคนความจำสั้นหรือตัวเองเป็นคนความจำยาว คือถ้าสมมติว่าเป็นคนความจำสั้นน่ะ แนะนำให้ไปเรียนพวกวิชาแบบสังคมไทยแบบท้ายท้ายท้ายอะค่ะ ให้ไปเรียนพวกวิชาคำนวณก่อน หรือแบบเก็บเนื้อหาพวกคำนวณก่อนว่าจะเป็นฟิสิกส์เลข แล้วก็อังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิชาที่ต้องใช้การฝึกฝนนะให้เก็บก่อนตั้งแต่แรกๆเลย คือถ้าสมมติว่ามีเวลาก็เก็บมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกชีวะสังคมไทยที่มันเป็นเน้นท่องจำอ่ะ ก็พยายามแบบเก็บตอนม หก ก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อันจะพูดแบบนั้นหนูลืม เอาเอาเลยนะคะ หนูกำลังแบบติดค้างอยู่ที่ว่า
<laughs>
อ๋อ สำหรับคนที่ไม่ได้แบบเรียนพิเศษหรืออะไรเงี้ย อันรู้สึกว่าจริงๆอ่ะถ้ารู้ตัวตั้งแต่ม สี่ ม ห้า เป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็สามารถเก็บเนื้อหาทันคนอื่นได้แน่นอน เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยแบบอันก็ไม่ได้เน้นเรียนพิเศษแล้ว เพราะคือสุดท้ายแล้วมันคือเกิดจากแบบข้างในหัวเราจริงๆว่าเรา get the point of เรื่องนั้นไหมอะค่ะ แบบถ้าเรา get ปุ๊บมันก็คลายล็อกเลยทันที เพราะว่าอันน่ะลืมแบบเลขไปค่อนข้างหลายเรื่อง แล้วก็แบบเคมีอะไรเงี้ยด้วย พออันกลับมาทวนเองอะค่ะ แบบอ่านจากหนังสือแล้วแบบทำโจทย์ทำโจทย์ทำโจทย์จากเว็บ Rat Center อะค่ะ แล้วพอทำปุ๊บแล้วมันก็ปึ๊กแล้วมันก็คลายล็อกของตัวเองออกมาได้เลย ก็อยากจะฝากถึงทุกคนว่ามันไม่ว่าเราจะมีโอกาสน้อยกว่าคนอื่นอะไรเงี้ย แล้วก็แบบอยากให้พยายามให้เต็มที่ แล้วก็ทุกคนทำได้แน่ๆค่ะ แบบกับการเตรียมตัวเวลาที่เหลือทั้งหมดอีกแบบเป็นปีๆเลยก็เต็มที่เต็มที่สู้ๆค่ะ
โอเค อันก็ มาตอบให้น้องๆเพื่อนๆไปหลายคำถามเลย โอเค
ค่ะ
เดี๋ยวตอนท้ายเจอกันอีกที เรียกคิวที่สองเข้ามาครับ ขอบคุณอันมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาพบกับ
มาครับ
กัปตันรูปหล่อหน้าใสของเราอีกหนึ่งคน
กัปตันกัปตันบีมนะครับผม
เอ้ยไม่ใช่
อุ๊ย
กัปตันเจิ้นนะครับ
<chuckles>
มาเข้าคำถามแรกกันเลยดีกว่า พี่ๆมีวิธีการเรียนออนไลน์ยังไงไม่ให้ขี้เกียจหรือท้อบ้างไหมคะ
โอ้โหเหมาะกับช่วงนี้เลยเนาะพี่ก็เต้นอยากให้ทุกคนเนี่ยแบบมีเป้าหมายไว้ก่อนว่าเราอยากเรียนไปเพื่ออะไรเราเรียนไปเพื่อการสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าการฝึกทำแบบฝึกหัดหรือเพื่อพัฒนาฝีมือตัวเองแค่อยากให้ทุกคนมีเป้าหมายก่อนครับอะไรประมาณนี้
แต่ละคนมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้อยากเข้าคณะนี้อ่าของเจิ้นจะเข้าสถาปัตย์มีแรงบันดาลใจอะไรบ้าง
อืม เจนไปแลกเปลี่ยนมาครับก็ได้ไปดูแบบพวกวัฒนธรรมต่างประเทศว่าต่างประเทศเขามีการเป็นอยู่เป็นยังไงลักษณะเมืองภูมิประเทศของเขาเป็นยังไงบ้างตึกแต่ละตึกครับในแต่ละประเทศประเทศนะครับจะไม่เหมือนกันที่เรารู้สึกว่าสถาปัตยกรรมเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยมันบ่งบอกถึงความเป็นอยู่ของที่นู่นด้วยแล้วก็วัฒนธรรมของเขาด้วยก็เลยสนใจที่จะศึกษาต่อครับคือเหมือนตอนแรกก็ยังไม่มีเป้าหมายอะครับพอไปที่นู่นเนี่ยมันก็เหมือนได้ไปเปิดโลกด้วยว่าเออเราคงอยากแบบเรียนด้านนี้จริงๆอะไรอย่างนี้
อยากรู้ว่าพี่ๆกัปตันแต่ละคนมี passion ในการอ่านหนังสือยังไงคะ
มีน้องถามมาเยอะมากเหมือนกันพี่ส่วนตัวเจนอะเจนจะนึกถึงอนาคตไว้ก่อนว่าถ้าสมมติเราไม่ติดในอนาคตอะเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยคือนึกถึงความแบบ ในเอ่อเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นอะมันทำให้มันเป็นแบบไฟอะกระตุ้นตัวเองให้มันตื่นขึ้นมาอ่านหนังสืออะไรประมาณเนี้ยพี่
คำถามต่อมานะครับ ผมไม่ได้อยากจะถาม อ้าว สรุปยังไง
<chuckles>
ผมแค่อยากจะบอกพี่ๆ ทำให้ผมมีไฟในการเรียนตลอดเลย เปิดคลิปทีไรเป็นอันต้องได้ทำการบ้านให้ได้ตลอด
อืม
ปลอ พี่เจิ้นน่ารักมากครับ ตลกดี
โอ้ยขอบคุณครับ
ไม่เครียดเลย
ขอบคุณครับ
รอวันพี่
<chuckles> ไม่เครียดเลย
ผมงอกอย่างสมบูรณ์แบบอยู่นะครับพี่
โอ้โห
สรุปคือน้องไม่ได้ถามอะไร
โอเคครับ <chuckles>
แค่จะมาบอกว่า รอวันที่พี่เจิ้นผมงอก
<chuckles>
<laughs> โอเค อ่ะ
โอเคครับ
คำถามต่อมา เพิ่งจะเริ่มอ่านหนังสือ ซึ่งตอนนี้อยู่ม ห้าแล้ว แล้วอีกไม่กี่เดือนจะขึ้นม
อืม
หก รู้สึกว่าเริ่มอ่านหนังสือช้ามากๆ
อืม
ไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไง มีคำแนะนำสำหรับการเริ่มต้นที่ช้าไหมครับ
เข้าทางสุดๆ คือเราอะเริ่มต้นช้ามากแบบเราเพิ่งรู้ตัวจริงๆว่าอยากเรียนอะไรคือตอนม .หก เทอมหนึ่งซึ่งเรียนไปแล้วประมาณสองถึงสามอาทิตย์ด้วย คือรู้สึกว่า ถ้าเราอยากเข้านั้นจริงๆอะก็คือเราต้องเตรียมตัว ให้ดีแล้วก็มุ่งมั่นถ้าถึงเตรียมตัวไม่ทันก็เหอะแต่ว่าก็แค่เรา ตั้งใจฝึก ตามเวลาที่เรามีอยู่เหลืออยู่ก็พอแล้วอย่างเช่นเราเหลือเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนหรือปีหนึ่งก็ตามอ่ะ ถ้าสมมติเราเต็มที่กับมันอะยังไงมันก็เราก็ไม่แบบรู้สึกเสียดายตอนท้ายแล้วว่าเราจะติดไม่ติดอะไรอย่างนี้เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วก็ไม่อยากให้ไปเครียดเพราะว่าตอนนี้น้องกำลังขึ้นม .หก ใช่ไหมยังมีเวลาเหลืออยู่แต่ว่าก็อย่าชิลอย่าประมาทเกินไปนะ
อันนี้จากน้องสรายุทธ เรื่องที่น่าอาย และก็ไม่อยากให้คนอื่นรู้ที่สุด
มันเยอะมากเลยอะอ๋อ
<laughs>
ก็คือเหมือนตอนนั้นอะเราเรียนภาษาเรียนญี่ปุ่นเป็นที่เรียนพิเศษในห้องอะคนเยอะมากเขารอแบบเซนเซเข้าห้องอยู่อะไรเงี้ยตอนนั้นเราเป็นคนติดเพลงมากฟังเพลงลืมไปว่ายังไม่ได้ต่อหูฟังแล้วก็เปิดเพลงแบบดังปุ้มคือแบบดังเต็มห้องแบบคนก็หันมาแบบเฮ้ย แล้วเพลงตอนนั้นอ่ะมันไม่ใช่เพลงแบบแจ๊สชิลๆอะไรเงี้ยมันคือเพลงร็อกครับพี่
เรียกว่าโซโล่กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว
แล้วคนก็แบบ โอ้โหแบบแป้ง
<laughs> คำถามต่อมาพี่ๆเรียนพิเศษที่ไหนกันบ้างคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นติวเตอร์ครับก็จะมีติวเตอร์เลขแล้วก็ติวเตอร์อังกฤษครับนี่นี่นี่โอ้ยกำลังเพิ่งเรียนเสร็จเลยเนี่ยเรียนเลขครับแล้วก็มี
อืม
ลงฟิสิกส์ไปอีกตัวหนึ่งแต่ตอนเนี้ยเลขคือแบบจะจบเล่มแล้วเรียนแบบ อืม
อืม คำถามต่อมาตอนนี้ผมสับสนกับตัวเองมากๆเลยครับระหว่างสิ่งที่อยากทำกับสิ่งที่ถนัดมันคั่นกลางกันนะครับคือผมถนัดวาดรูปฝึกวาดรูปมาตั้งแต่ม.ต้นตอนแรกๆว่าจะเข้าสถาปัตย์แต่ไปๆมาๆอยากเรียนเภสัชที่เป็นสายทางการแพทย์และตรงกับสายที่เรียนพอดีในตอนนี้แล้วอยากลองทำงานเกี่ยวกับตรงนี้ผมไม่รู้ว่าผมควรเลือกอย่างไรดี
อืม ไม่ยากเลยเลือกในสิ่งที่เราชอบอย่างแรกเลยเราจะมีความสุขเวลาเราได้ทำงานนั้นจริงๆถึงเราจะถนัดแต่ว่าเราไม่ชอบยังไงเราไม่ชอบก็คือไม่ชอบมันก็จะไปไม่สุดอยู่ดีถ้าสมมุติเราชอบเนี่ยแต่ว่าไม่ถนัดมันฝึกฝนกันได้ครับฝีมือคน ก็แนะนำให้เลือกทางที่ชอบดีกว่าถ้าสมมติอยากไปแพทย์เนี่ยเต็มที่เลย อืมสู้ๆครับ
น้อง S S S Z Z Z ถามว่าพี่ๆมีแฟนหรือคนที่ชอบไหมคะอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่หนักที่สุดตั้งแต่ถามมาแล้วใช่ไหมอ่ะมีอ่ะมีคนที่ชอบไหมดีกว่าอ่ะ
<laughs> <laughs> ตอนมีคนที่ชอบครับแต่ว่าไม่มีแฟนครับ
อืม อืม
<chuckles> ครับ
มีคนที่ชอบนี่คือ
ครับผมข้ามเลยครับพี่
ในวงในวงการหรือนอกวงการครับ
<laughs> นอกนอกนอกครับนอกนอกครับ <chuckles>
เป็นผู้หญิงนอกวงการ
แหมเดี๋ยวจับจิ้นอีกไม่ได้เออ <chuckles>
อัก อักอักษรย่ออะไรฮะ
ไม่บอกดีกว่า <laughs> เสียอาการมากทุกคน
เจน
<laughs> <chuckles>
คำถามต่อมาจากน้อง เอ็น คิว พี่ๆเคยรู้สึกว่าชอบคณะนี้จริงหรือเปล่าไหม <laughs> แล้วจัดการยังไง
อืมหืม
เอ๊ะน้องถามแปลกๆนะจริงหรือเปล่าไหม
จริงหรือเปล่าไหม
ไหมฮะไม่สิ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มาสิ <chuckles>
จนชอบสถาปัตย์จริงหรือเปล่า
บางบางบางทีเราก็รู้สึกสับสนเหมือนกันว่าเราชอบเราอยากเรียนอันนี้จริงๆหรือเปล่าเหมือนกันแต่ว่าพอเราแบบเรียนลึกไปเรื่อยๆอ่ะมันจะเจอสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยเราชอบอันนี้เราไม่ชอบคือในวิชาที่เราอยากเรียนเนี่ยมันจะมีทั้งสิ่งที่เราแบบไม่อยากทำแล้วก็อยากทำด้วยคือยังไงถ้าเราชอบในแบบ topic นั้นจริงๆอ่ะ เรียนไปเลยครับยังไงก็เดี๋ยวมันก็ต้องชอบสักวันหนึ่งนะครับแนวคิดเจ้นก็จะประมาณนี้
พี่พี่ติ่งวงเกาหลีไหมคะถ้าติ่งติ่งวงอะไร
อืมต้องแบ็คพิงอยู่แล้วแล้วก็ของ G มั้งอี G อ่าแล้วก็เป็นวงแบบผู้ชายล้วนชื่อวงว่า เดซิก มันเป็นวงแบบ band อย่างเงี้ยมีอยู่สามวง
อุ้ยเจนเป็นสายเกาหลีเหมือนกันเหรอเนี่ย
เออก็ฟังทุกอันนะครับคือเหมือนเจนโดนพี่กรอกหูมาพี่เจนอ่ะชอบเพลงเกาหลีมากแล้วเขาก็ชอบเปิดให้เจนฟังแบบในห้องนอนแบบทุกวันก่อนนอนอะไรเงี้ย
อ๋อ แล้วแบ็คพิงค์นี่คือชอบใครที่สุด
คืออะไรนะ จีซูครับครับผมเขาสวยแล้วแบบมีเสน่ห์มากครับ
เพราะว่า อืม
เอฟ สี่ ครับ
หน้าเหมือนคนที่เราชอบหรือเปล่า
ไม่เหมือนไม่เหมือนคนละสไตล์กัน
โอเค
อืม
เสียอาการมากทุกคน
<laughs>
คำถามสุดท้ายละเวลาว่างหรือหลังจากการอ่านหนังสือพี่ๆทำอะไรกันบ้างคะ
แน่นอนครับคลายเครียดดู YouTube ครับฟังเพลงเล่นกล้องถ่ายฟิล์มชอบมากแล้วก็มีเล่นกีตาร์ถ้าสมมติเจิ้นเข้ามหาลัยได้อะเจิ้นก็จะกลับมาเล่นกีตาร์แบบเต็มตัวเลย
โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคำถามที่ถามเจิ้นเนาะ
ประมาณนี้
อ่าโอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่มาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆแล้วก็แฟนรายการของเราให้หายคิดถึงนะ ก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีใครมีคำถามเพิ่มเติมเดี๋ยวให้ เพื่อนๆไปเม้นเพิ่มเติมแล้วกันเดี๋ยวให้ทุกคนเข้าไปตอบที่ใต้คอมเมนต์อีกทีหนึ่งอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันโฆษณาหน่อยเพราะว่าเรามี TikTok ของรายการแล้ว ใครที่แบบไปเห็นออนนี่เต้นในช่อง TikTok ของเราก็ไม่ต้องแปลกใจนะตอนนี้เราเอาไปเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
โอ๊ย ไม่มีใครเต้นเลยหนูเต้นอยู่คนเดียว
<laughs> ใครอยากดูใครอยากดูกัปตันเต้นก็เดี๋ยวครั้งหน้าให้เป็นเจิ้นกับบีมบ้างมาเต้นใน TikTok
โอ้โห
ของรายการนะครับอ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นชื่อช่อง
โอ้โห
TikTok ของเราไว้
วายโดนแล้ว
ต้องโดนบ้างแล้วล่ะ
อืม หรือใครอยากจะแบบว่า challenge อะไรก็ส่งมา challenge กับเราได้ติด แฮชแท็ก TCAS Reality ได้ โอเคอ่ะสุดท้ายนี้ให้สี่กัปตันฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยแล้วกันครับ
ช่วงโควิดนะคะก็เหมือนตอนนี้สทศจะประกาศออกมาแล้วว่าเขายังคงจัดสอบเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าแค่ให้มีมาตรการในการดูแลเรื่องโควิดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าลืมติดตามข่าวสารจากทางสทศทุกวันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะเพราะว่าคือโอเคเราอาจจะทุ่มเทตอนนี้เต็มที่แต่ว่าพอไปถึงวันสอบเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยต้องรักษาสุขภาพตัวเองตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่าเราเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งเดือนแบบนิดๆเท่านั้นเองดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะคะรักษาสุขภาพแล้วก็ตั้งใจทำเต็มที่สู้ๆค่ะ
โอเคครับก็อยากให้ทุกคนนะครับสู้ๆนะครับผม ก็ให้ฝึกทำข้อสอบให้เต็มที่เลยช่วงนี้มันยังมีเวลาอยู่เนาะก็สู้ๆกันไปแล้วก็เวลาออกไปข้างนอกกันเนี้ยก็ให้ใส่แมสด้วยแล้วก็พกเจลล้างมือไว้ด้วยนะครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ยช่วงนี้อันตรายมากแล้วมันใกล้ถึงเวลาสอบแล้วเนาะอย่านอนดึกครับทุกคน
ค่ะก็อยากฝากถึงเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบบางทีก็เข้ามาถามอันอะไรเงี้ยอันอยากแบบขอโทษก่อนละกันว่าช่วงนี้อันอาจจะไม่ได้แบบมีเวลาไปตอบอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็อยากให้ทุกคนสู้ๆกับการสอบแล้วก็เต็มที่กับการเตรียมตัวในการสอบนะคะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะทานอาหารให้ครบสามมื้อนะทุกคนแบบบำรุงตัวเองเยอะๆแล้วก็เวลาไปสนามสอบอะไรเงี้ยก็พยายามระวังตัวเองให้เยอะที่สุดนะคะ
ครับก็ช่วงนี้เนี่ยก็คือก็หลายโรงเรียนแหละที่แบบหยุดอยู่บ้านเรียนออนไลน์อย่างเงี้ยก็อาจจะมีแบบว่าจิตใจแบบเหงาบ้างหรือแบบอาจจะเศร้าบ้างเพราะว่าอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็ แบบพยายามสู้ๆครับผมสู้ๆไหนต้องอ่านหนังสืออีกไหนจะโควิดอีกอะไรอย่างงี้ก็ขอให้ทุกคนแบบเออตั้งใจอ่านหนังสือถ้าใครอยาก เอาคณะไหนอะไรเงี้ยก็ขอให้ได้สมหวังครับผมสู้ๆไปด้วยกันครับ
โอเค พี่ก็ขออวยพรให้ทุกคน ทำข้อสอบได้คะแนนออกมาดีๆทุกสนามนะครับนะครับ แล้วก็ขอให้ติดคณะภารกิจทุกคน เดี๋ยวยังไง
ขอบครับ
ถ้าสถานการณ์คลี่คลายพวกเรา น่าจะได้ไปเฮฮาเจอกันอีก ตามสนามสอบหรือว่าการเปิดคะแนน ยังไงเจอกันแน่นอน สุดท้ายนี้ดูแลสุขภาพครับทุกคนขอให้ปลอดภัยครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย